ทำอะไร
เก็บผักบุ้งไปกินเย็นไงไปผัด
แล้วฟังอะไรนั่นน่ะ
ฟังประชุมเอเอ
อ้าวตัวเอง ทำไมตัวเองต้องฟังประชุม เอ เอ
ต้องเรียนรู้อุ้ยเดี๋ยวหัวหน้าว่านะเนี่ยทั้งทั้งเรียนทั้งเก็บผัก
<laughs> คือขายขายขายประกันเหรอ ขายประกันเหรอ โปรโมทสิ ใครสนใจ
มัน ประกันน่ะมันเป็น มันเป็นหลักมันเป็นมันเป็นหลัก เขาเรียกว่าอะไรหลักหลักประกันความมั่นคงทั้งด้านมรดกแล้วก็สวัสดิการของคนของเราเองแล้วก็คนข้างหลังอยู่แล้ว
อืม
เชื่อไหมว่าสมคนสมัยก่อนน่ะอยากมีประกันแต่มัน คน แต่มันไม่มีให้ซื้อ
อืม
แต่กลับกลายว่าทุกทุกวันนี้มีแต่คนยุคปัจจุบันน่ะดันกลัวที่จะซื้อประกัน
อืม
ถ้าเกิดไปไปฟังเรื่องราวในอดีตเขายังคิดว่า มันจะมีไหม ที่มีที่แบบจ่ายเงินน้อยๆแล้วก็คุ้มแล้วก็รับประกันว่าพอตัวเองไม่อยู่แล้วจะมีเงินมรดกให้กับลูกหลานตัวเองอะ
อืม
มากกว่าที่เราจ่ายมันก็มีแล้วประกันแต่แต่กลายเป็นว่าคนคนยุคปัจที่มีประกันดันกลัวกลัวประกัน
อืม อืม
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม
แต่ที่จริงอย่างอย่างต่างชาติอะไรเขาอย่างพวก ทางยุโรปเขา เขาหรือว่าแม้ทั้งญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องประกันมากอืม
อืม ตัวเองปิดเสียงยัง ปิดเสียงยัง
ปิด ปิดเสียง
เด้อผักบุ้งเด้อโอ้ยผักบุ้งงาม อันนี้เขาเรียกผักบุ้งอ่ะโอ้ยอ่อนอ่อนทั้งนั้นเลย
ใช่เอาไปผัด
อืม อืม
เอาไอ้ที่มันยาวๆแล้วก็ไปให้หอยปังหอยเชอรี่ไง
เด้อพ่อแม่พี่น้องผักบุ้งเด้อ อืม
อย่าถามอย่าถามพี่จุ้ยติดโคง
ทำไม
ถามอะไรไม่เคยรู้เรื่อง
<laughs> เด็กนักเรียน เรียนนะคะ อุ้ย
แต่เราก็เรียนรู้เราก็ได้ความรู้มา ลูกลูกค้าเราก็จะได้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 ข้อมูลหรือว่าได้ ได้ได้โปรโมชั่นที่ดีๆ
<laughs>
อยู่ครับอยู่ครับ
พี่จุ้ยบอก เอ ไอ Infinite Gift Package หน่อยสิคะว่าเป็นแบบประกันอะไรคะ
ผมก็รอฟังนี่นะพี่ยังไม่รู้เหมือนกัน
น้ำตาจีไหล เปิ้ลเปิ้ลอยู่ไหมลูก
ตอบดีไหมอ่ะ อย่าให้หัวหน้ามาเห็นคลิปนี้นะ
เปิ้ลอยู่ไหมคะ
ทำไมอุ้มปุ้ยไม่ได้ยอดเลยวะ
นี่ไง นี่ไง ยอดหรือเปล่าเนี่ยเขาเรียกยอดผักบุ้งปะเนี่ย
ไปเลยนี่ไปเลยตัวเอง
เอาเอาเอาของออกเอาของออก เอาเอาไปไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเลื่อนมันจะได้สบายสบายยาว กว้างเข้าไว้
เฮ้ย ไอ้เมืองแทนที่จะกินเห็ดมากินผักบุ้งดีกว่าปลอดภัยเดี๋ยวไปกินเลยเห็ดอะ เสี่ยงว่ะ เห็ดยังไง ไอ้หอมเปรี้ยวอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืมผักบุ้งงามค่ะ <laughs> เอ๊ะที่เขาเก็บนี่มันใช่ผักบุ้งไหมเนี่ย ผักอะไรหรือเปล่าเนี่ย เออมันมันยอดมันอ่อนมากเลยตัวเอง โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ อยากเฮ็ดประกันกะ มาเฮ็ดนำกันเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำมาเด้อตอนแรกกินผัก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 บุ้ง ไปละเด้อ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อ อันนี้ก็รถสัญจรวันนี้นะคะ
ใหญ่ปลอดภัย นิ่ม
<laughs>
ด้วยระบบเบาะลม เบรกระบบลม
น้ำหอมจิ้งจกตาย
เอ้ย เราเป่าออกแล้ว
<laughs>
รถห้องโดยสารกว้าง ระดับ วี ไอ พี กว้างกว่าเบนซ์
โอเคค่ะ
ระบบ ระบบ สามร้อยหกสิบองศา
<laughs>
มองเองรอบคัน